เปิดตัวละครไทยสุดปัง พรหมพยศ ที่ทำให้แฟนละครต้องติดตามอย่างร้อนแรง ละครนี้เป็นเรื่องราวของความรักที่ซับซ้อน และเต็มไปด้วยปัญหาทำให้เราไม่สามารถเลิกดูได้ง่ายๆ ต้องมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้ละครนี้เป็นที่รักของแฟนๆ จนถึงขนาดนี้ เรื่องราวเริ่มต้นที่ชองแป้งร่ำ ชยิสราวัฒนะนาวิน ลูกสาวคนเล็กของครอบครัวที่มีใจให้ก้าน มิกค์ ทองระย้า ชายหนุ่มหน้าเข้มที่เคยช่วยชีวิตเธอแต่มันก็ไม่ง่ายๆที่จะเป็นไปได้ เพราะก้านเป็นคนรักของนางอบพี่สาวของแป้งร่ำการเลือกใจนี้ทำให้มีปัญหาขึ้นมาเยอะแยะ และความรักของทั้งสองฝ่ายก็เต็มไปด้วยอุปสรรค ความรักของชายหนุ่มก้านมีความยากลำบาก เพราะคนรักปันใจไปให้คนอื่น ที่มีฐานะและการงานที่ดีกว่าทำให้เกิดปัญหาที่ยากจะจบลงด้วยความสมหวัง จึงทำให้เรื่องราวของพวกเขากลายเป็นปมใหญ่ ที่ทำให้แฟนละครต้องติดตามกันอย่างร้อนแรง แต่ที่น่าสนใจคือละคร พรหมพยศ ได้รับการตอบรับอย่างดี จากแฟนๆ หลังจากที่ออนแอร์ไป สิบสี่ อี พี ทำให้แฟนละครติดตามกันอย่างรุนแรงละครมีเนื้อหาที่ดีปมให้แฟนละครลุ้น และติดตามตลอดเวลาและยิ่งทำให้แฟนๆ ต้องกลับมาติดตามอีกครั้งเมื่อมีความสัมพันธ์ระหว่างพระเอก และนางเอกที่ทำให้เราไม่สามารถเลิกดูได้ ในละครนี้มีฉากที่ทำให้แฟนๆ ต้องง้องอนกัน และมีโมเมนต์ที่ทำให้แฟนๆ ได้ยิ้มตามทำให้ละครนี้เป็นที่นิยมของแฟนละครทั้งหมด ถึงแม้ว่าจะมีความซับซ้อนและปัญหาที่ยากจะแก้ไขแต่ก็ทำให้เราไม่สามารถเลิกดูได้ง่ายๆ แฟนละครที่ต้องการไม่พลาดรับชมละคร พรหมพยศ สามารถติดตามได้ทุกวันจันทร์ อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีทางช่อง เจ็ด HD หรือดูย้อนหลังได้ที่ TrueVisions Now Package Now Pop และนี่คือข่าวที่เกี่ยวข้องกับละคร พรหมพยศ ที่แฟนๆ ไม่ควรพลาด พรหมพยศ อี พี สิบสี่ บังคับเหมือนไม่มีใจให้กัน เปิดเรื่องย่อความสนุก พรหมพยศ อี พี สิบห้า พรหมพยศ อี พี สิบหก ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น โค้งสุดท้ายที่แฟน พรหมพยศ ต้องไม่พลาด เพลิดเพลินกับละคร พรหมพยศ ที่มีความสนุกและความรักที่ซับซ้อน และอย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณด้วยนะ คุณคิดว่าละครนี้จะมีความสำเร็จอย่างไรบ้าง มีความคิดเห็นอะไรใหม่ที่คุณต้องการแชร์กับเรา มาพูดคุยกันในกลางแฟนละครดีกว่า